สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาวัดเขาถ้ำทะลุนะคะ อยู่ปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่มีน้องลิงเลยนะคะนี่คือบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ น้องลิงที่นี่น่ารักมากค่ะ ไม่ดุไม่ซนที่นี่มีให้อาหารลิงให้อาหารปลานะคะค่ะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆวัดและรอบๆถ้ำค่ะ ค่ะเราจะพากันขึ้นไปดู ในถ้ำค่ะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็สงบร่มเย็นดีนะคะ มาค่ะเราพาไปดูภายในถ้ำนะคะ ภายในถ้ำก็จะ มีความเย็นมากค่ะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เรากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันมากนะคะ บรรยากาศภายในถ้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะ ให้เราได้ ขอโชคลาภกันค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น น้องกุมารนะคะ ค่ะก็มีหลวงพ่อ ที่จำลองมา จากวัดต่างๆนะคะ ให้เราได้กราบไหว้บูชา ตรงนี้ก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะคะ ให้เราได้มากราบไหว้ขอพรกัน มีหลวงพ่อสมทองมีพุทธชินสีห์นะคะ ค่ะใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ ที่นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลองมาดูนะคะ ไว้ติดตามต่อที่วัดเขาน้อยเทียมสวรรค์ โอเคค่ะแค่นี้นะคะ